นี่พี่หมินไปเที่ยวอีกแล้วเยตาตาใหญ่ตาใหญ่ตาใหญ่าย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 อยู่เฝ้าบ้านนะไปเที่ยวเพื่อนไปไหนอีกเนาะเยตาออกเสื้อผ้าไปไหนอีกเนาะเอาตาใหญ่มาเฝ้าบ้านฝนตกเมื่อวานพาเข้าบ้าน ทามิ่งฟัอย e n ข้างหลังนั e นเองย e h ไ g ่ถามน n ว่ h i ท่ e ไหี่มีแบบนี้เอาไหมมาเลยยังไม่ถามนะว่าเท่าไหร่

Glad, glad. Das große war Ach, das ist ja die Frage. Das kann nicht Aber das sind sechs Ja, nicht Wie viel denkst du, wie viel? Oh, so teuer. เกนไม้มันมาอังกฤษปว่าฟื้นอวยร้อยกว่าบาทนะครเพื่อนชุดนี้ร้อยกว่าบาทเช่นนะเซียวชูวิสตุคนเยอะมากวันนี้เพื่อนเยอะกว่าปกติคนก็เยอะของก็เยอะ Wenn je Jeder Topf stehen, ja Muss auch in die Steckdose hier stecken. Ne? Und das wird heiß. Da gibt es ja, ja auch die Härte zeiten und da haben wir auch jeden Topf drauf gestellt. Da passiert gar nichts. Lässt sich gut sauber machen, und wenn Wasser. ไม่น่ะเชน่ะบักคอร์เซตเซเบอร์อ่ะแบบอิลิเบียบบเฮียนี่สุดเชนเนี่ยเชนอัลนะอ่บบเนี่อ่บบเปอรซนเฮลทเฮลทเปอรซนต์ดีส์เฮลทเปอร์เซนดีสเฮลทเปอรซนนี่วันดีเซื้อเยอะท็อปมากอีกซื้อของเยอะเลยเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูที่บ้านคนเยอะมาก

ยายซื้อไปตั้งเยอะเลยวันนี้เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูที่บ้านเด้อว <laughs> ่ามาดูเฉยๆไหมเจอไปหล่อไปตะยายอย่างของเยอะโมเพื่อนๆวันนี้อ้ยวัวไดนาบิลวัวไดนาบิลอันตรกิเลส เพื่อนๆเลยดูยายไปวันนี้เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูเด้อของบางอย่างถูกมากเลยทาวนี้อ่วาตัววสที่ไรน์อืมอืนอืมม่มอืไม่ืมอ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 อมอืมมอืมอืมอรมออื่อือืมอืมี่อมอามม